โรงเรียนบ้านไสไทย ขออนุญาตนำเสนอผลงานรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายละเอียดดังนี้ ด้านบุคลากรประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวนหนึ่งคน
นายคำนึงรุ่งเรือง
ข้าราชการครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษจำนวนสองคน
นายมะยุกีมะเซ็ง นางปริมประภัยดำหาย
ข้าราชการครูวิทยาฐานะครูชำนาญการจำนวนหนึ่งคน
นางมยุรีปราบชา
ข้าราชการครูอันดับกศหนึ่งจำนวนสองคน
นางสาวสวรสกิมาคม นายณัฐพงษ์ย้อยยางทอง
พนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน
แปดคน นางวิภวีศรีมุล นายอริศอายีเจนะ นายสุปนิษสุขใส นางสาวชนกนันรักนิ่ม นางสาวสุดารัตน์สันติพิทักษ์ นางสาวบุตรสรินยูจีน นายเกียรติใจสามเมือง นางสาวจุลาลักษณ์ตวยเจริญ นางสาวดารินทองนั้น จ้างเหมาบริการจำนวนสองคน
นายอนุสรณ์เกลือหลี นายภัทรพงษ์แซ่หลี ผู้ช่วยการเงินจำนวนหนึ่งคน
นางสาวสิริพรจงเจริญ
พนักงานจ้างทั่วไปจำนวนสองคน
นางสาวชุติมามาศโอสถ นางสาวเบญจมาศสุวรรณแก้ว
รวมบุคลากรทั้งหมดจำนวน
สิบเก้า คน
ทั้งนี้ข้อมูลนักเรียนณวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นอนุบาลจำนวน แปดสิบสี่ คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน รวมนักเรียนทั้งหมดจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน ผลงานเด่นตามจุดเน้นของโรงเรียน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที Reading Test ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีค่าเฉลี่ย เก้าสิบสามจุดสองหก สูงกว่าระดับประเทศ สิบสี่จุดสองหก และมีนักเรียนทำข้อสอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม จำนวน ห้า คน ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที National Test ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบสามจุดแปดศูนย์ สูงกว่าระดับประเทศ สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง และมีนักเรียนทำข้อสอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม จำนวน หนึ่ง คน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต Ordinary National Educational Test วิชาภาษาไทย มีค่าเฉลี่ย หกสิบสามจุดสี่ห้า สูงกว่าระดับประเทศ หกจุดหนึ่งห้า วิชาคณิตศาสตร์ มีค่าเฉลี่ย สามสิบแปดจุดแปดเจ็ด สูงกว่าระดับประเทศ แปดจุดเก้าหนึ่ง วิชาภาษาอังกฤษ มีค่าเฉลี่ย สี่สิบห้าจุดเก้าศูนย์ สูงกว่าระดับประเทศ แปดจุดห้าแปด วิชาวิทยาศาสตร์ มีค่าเฉลี่ย หกสิบเอ็ดจุดห้าหก สูงกว่าระดับประเทศ ยี่สิบจุดแปดหนึ่ง ผลการสอบนานาชาติ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลจำนวน สาม เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง นักเรียนที่ได้รับเหรียญทองและเหรียญเงิน ได้สิทธิการสอบแข่งขันระดับประเทศจำนวน สิบ คน ผลการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคใต้ ณ จังหวัดตรัง ได้รับรางวัล สอง เหรียญทอง ประกอบด้วย โครงงานวิทยาศาสตร์ช่วงชั้นที่สอง โครงงานภาษาอังกฤษช่วงชั้นที่สอง ได้รางวัล สี่ เหรียญเงิน ประกอบด้วย โครงงานภาษาไทยช่วงชั้นที่สอง โครงงานคณิตศาสตร์ช่วงชั้นที่สอง โครงงานสังคมช่วงชั้นที่สอง และโครงงานปฐมวัย ผลการสอบเข้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนชั้นนำประจำจังหวัดกระบี่ ประกอบด้วย โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่จำนวนหนึ่งคน โรงเรียนอำมาตย์พาณิชย์นุกูลจำนวน สิบเอ็ด คน ผลงานเด่นความเป็นอัตลักษณ์สู่รางวัลระดับประเทศ รางวัลสถานศึกษาต้นแบบภายใต้นวัตกรรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ด้วยแนวคิดคนขับเรือหางยาว รางวัลสถานศึกษาตัวอย่างการพัฒนาระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สู่ความเป็นอัตลักษณ์โรงเรียนสไตล์รีสอร์ทจากรางวัลดังกล่าวทำให้สถานศึกษาในจังหวัดกระบี่และต่างจังหวัดขอเข้าศึกษาดูงานในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สามสิบสอง คณะ ความคาดหมายและความคาดหวังในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีค่าเฉลี่ยสูงกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือไม่น้อยกว่า เก้าสิบสามจุดสองหก และมีนักเรียนทำข้อสอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือไม่น้อยกว่า หก คนผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ National Test เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเก้า และมีนักเรียนทำข้อสอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือไม่น้อยกว่า สอง คน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน Ordinary National Educational Test โอ เน็ต วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้ง สี่ วิชา และคุณครูไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน ที่บรรจุเป็นข้าราชการครูจากหลักเกณฑ์ นักเรียนทำข้อสอบ โอเน็ต ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ผลการทดสอบการแข่งขันทางวิชาการ ระดับนานาชาติ ระดับประเทศ มีนักเรียนได้รับเหรียญรางวัล และได้สิทธิ์สอบแข่งขันในระดับประเทศมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด คน การแข่งขันวิชาการระดับภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองมากกว่าปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือมากกว่า สอง เหรียญทอง และไม่น้อยกว่า หนึ่ง รายการ มีสิทธิ์แข่งขันต่อในระดับประเทศ ณ จังหวัดสกลนคร ผลการสอบแข่งขันมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอบเข้าโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน สอบเข้าโรงเรียนอำมาตย์พาณิชย์นุกูล ได้ไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด คน ได้รับรางวัลชนะเลิศองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นด้านการศึกษา ภายใต้นวัตกรรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ด้วยแนวคิดคนขับเรือหางยาว การพัฒนาสถานศึกษาสู่ระดับประเทศ บนความเหมือนที่แตกต่าง คือการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่นวัตวิถีที่ไสไทย เป็นการรวบรวมของต่างๆ ในอดีต ในรูปแบบและลักษณะต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาถึงความเก่ง ความฉลาด การคิดค้นด้วยภูมิปัญญาของคนในอดีต ซึ่งปัจจุบันเป็นของที่หายากและมีราคาแพงจากข้อมูลพบว่าโรงเรียนที่จัดทำแหล่งเรียนรู้ลักษณะอย่างนี้ มีความสวยงามและสมบูรณ์แบบมีที่เดียวในประเทศ คือโรงเรียนบ้านไสไทย สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย จังหวัดกระบี่ กระผม นายภัทรพงษ์แซ่หลี ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ช่วยวิชาเอกวิทยาศาสตร์ ตัวแทนผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านไสไทย ขอจบการนำเสนอผลงานต่างๆของโรงเรียนบ้านไสไทย ในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความคาดหมายและความคาดหวังในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้เพียงแค่นี้ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ